ครัวอยู่ใสแม่ครัว เอาคือหลายของแท้ ฮะ
เออ
มองหันว่าแม่นหยังได้ค่ะที่เอิ้นหาแม่ครัวไหมค่ะแม่นทอดปลาหรือทอดสิ้นซะมาหอมคักหอมแน่แต่สันเด้
เท่าเพื่อนเอิ้นเจ้าไปเอาเงินเท่า
ฮะ
เสาสองแรงสองเดี๋ยวจัดให้
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกอยู่กันล้นน้ำมันทุกข์มันโศก
ได้ฟังได้ฟังแน่นอนครับผมถ่าจะเข้าเด้อ
โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค
ถึงสอง
ช่วงนี้ตรง ขออนุญาตเรียนเชิญหมอแคนขึ้นสู่ยอดเสาก่อน
เออ
สลับสับเปลี่ยนกันสะก่อนเพราะว่าอย่างวันตีเมื่อกองใส่ลงหำแล้วตอนเนี้ยขอโทษเธอ
ให้เมื่อกองไปตังให้เมื่อกองไปเหี่ยวจากข้าวนะครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะสำหรับน้ำโค้กนะคะแล้วก็น้องลีโอนะคะคุณแม่นะคะเอามาสนับสนุนหลังหานขอบคุณหลายๆค่ะแม่ค่ะนะคะ จ้า ได้ค่ะชมเราอาจจะก็ว่าทายข่อยคักแต่จะเนี่ย มันเห็นอยู่เดียว
เออ อย่าเฝ้าให้ทำความเข้าใจกับพี่น้องแม่ครัวบ่ครับ
จ้า
เออ
ขอบคุณมากๆค่ะแม่ค่ะ
ทำ